อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาสอนใส่ สำลีเนาะนะครับ ก็อะตอมนี้ผมก็โมมาแล้วนะครับก็ ใช้งานไปแล้วแล้วก็ <coughs> อ่าเปลี่ยนสำลีใหม่ นะครับ ก็สำลีเนี่ยที่ผมตัดเนี่ยจะประมาณนี้ ก็ประมาณประมาณเซนนึงนะครับกะง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสำลีเนี่ยคือผม จับม้วนงี้ตูดกับปลาย นะครับแล้วก็หมุนไปพร้อมกัน นะครับ นะครับจะได้เป็นอย่างนี้ สองฝั่งนะครับ เดี๋ยว อ่า โอเค นะครับ ก็การใส่สำลีเนี่ยก็เอาให้มันให้มันดึงไปมาได้พอดีตัว นะครับยียีมันหน่อย นะก็ได้ละข้างหนึ่ง นะครับ จะไปแบบเร็วเลยนะ นะครับเพราะว่ามันมันไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับก็แค่การใส่สำลีธรรมดาทั่วไป นะครับแล้วก็ยียีมันหน่อย ก็ได้มาละง่ายๆแค่นี้ ก็กะเอานะครับว่าแต่ละอะตอมเนี่ยควรจะใช้ความยาวเท่าไหร่ นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งชอบชอบติดนะพอมาอย่างเงี้ยเราชอบเล่นสำลีก่อนชอบยี ยีมันก่อน ใครจะไปใช้ก็ได้นะครับเป็นแนวทางหรือจะไม่ไม่ต้องยีก็ได้ยัดลงไปเลยก็ได้ นะครับ ก็ยียีมันหน่อยเล่นเล่นมันหน่อย นะ ได้ละแค่นี้เอง แล้วก็ ใส่มันลงไป อ่ะ เสร็จก็รีบๆหน่อยเนาะอาจจะ ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ได้อยู่ เพราะว่านี้ tank มันตื้นด้วยเลยอาจจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่มากนักก็ประมาณนี้ นะครับเบื้องต้นนะครับให้ลองลองทำกันดู นะครับไม่น่าจะยากมาก อืม อืม เสร็จแล้ว อ่ะหลังจากใส่เสร็จแล้วผมก็หยอดน้ำยาไปแล้วนะ โอมโอมอยู่ ศูนย์จุดสองแปด นะครับดันไฟ สี่สิบห้า วัตต์ ก็เอาเรื่องอยู่ เรามาดูกัน นะครับก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนไปแล้วสวัสดีครับ